<laughs> ดุเหรอ ดุเหรอ เออ มาดุ ไม่พอใจอะไรล่ะลูก ฮะ เราไม่พอใจอะไรล่ะลูก ไม่พอใจอะไรอะลูก นั่นน่ะ เจ็บนะ อ่ะ เจ็บนะ เจ็บนะ ทำไม ทำไมเกเรอะ เป็นนักเลงนะเราน่ะ นั่น นั่น เป็นนักเลงนั่น เป็นนักเลงอะ <laughs> อะไร อะไร โมโหรองเท้าทำไมอะ นะ โมโหรองเท้าทำไมอะ อ๋อ เกเรน่ะ ชื่ออะไรเราอะ ชื่ออะไรเราอะ ชื่ออะไร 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 อ่ะ เจ็บ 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 อ่ะ เจ็บ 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 อ่ะ เจ็บ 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 ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่น